ไอ้กาชาแบบเนี้ยมันเคยเอาผมไป ห้าพันสี่สิบสี่ คูปองจำได้ทุกเม็ด มันให้ผมเหมาทั้งกระดานไม่ใช่แค่วงรอบนอกนะครับ มันให้ผมเหมาข้างในทุกรอบกระบี่อยู่ที่ใจแม็กกิ้งไผ่ก็ไหลเทียมทานเว้ยเฮ้ยสวยกูอยากชอบ เริ่มต้นที่ เก้า คูปอง แต่จบที่ ห้าพัน คูปอง Very good มีโอกาสได้รับ skin ทันทีงั้นหรือ กูไม่หลงกลมึงหรอก
ไม่ได้แดกผมหรอก
ครั้งที่แล้วที่ผมยอมเนี่ยเพราะมันเป็นมูราดลูกรักผมนะเลยใส่ให้เต็มที่ดูดิครับโคตรของโคตรสวยหล่อแท้สไม่มีลูกรักลูกรักเย้อย่างเท่ไหนดูเยน่าซิจะมาฟันคูปองพี่ เร็วไปยี่สิบสองล้านปีแสง
Bird of fate,
อื ม
sanctify all sides.
ว้าวโคตรสวยเชี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันมีสองร่างโหดูแล้วมีพลังเลยสุ่ม skin แป๊บ มาครับทุกคนของมันต้องมีผมจะให้โอกาสไอ้คุณ จี เอ็ม ถ้าผมยังเหมากระดานต่อไปมันจะเป็น skin สุดท้ายที่ผมจะสุ่มสุริยันจันทราเยน่าจงมาจุติที่ไอดีของกายหงิดณบัดนี้หยุด หยุดไปไปไอ้ครั้งที่แล้วมูราดผมเนี่ยทุกคนมันเหมาข้างในหมดเลยนะอย่าว่าแต่ข้างนอกไอ้วงข้างในเนี่ยมันก็เหมาหมดทุก step เลยแล้วก็ไปเหมาข้างนอกต่อโคตรสวยเกลือแบบเกลือเรียกพ่อสมฉายาราชาเกลือและครั้งนี้มันจะเป็นอย่างนั้นต่อไปหรือเปล่าทรงเริ่มมาแล้วผมไม่เข้าใจจริงครับว่าไอ้หินเลื่อนขั้นเนี่ยมันจะเอามาใส่ไปทำไมผมอีโวเต็มหมดแล้วค่านี่ไม่ใช่ไปเลยครับเพื่อความเกลืออย่างรวดเร็วเหลือแค่หนึ่งในสองแต่คอยดูครับทุกคนมันจะออกบัตรเปลี่ยนชื่อให้ผม ทุกคนผมไม่เกลือแล้วผมไม่เกลือแล้วเจมคุณมึงช่วยดูเด็กคนนี้ครับคือเด็กอย่างผมเนี่ยใครไม่เหมากระดานผมก็ดีใจมากๆแล้วเห็นไหมแค่คุณไม่ set ไอ ดี ผมให้มันเหมาทุกอย่างทุกสล็อตเนี่ยผมก็ซาบซึ้งพระคุณรุนช่องท่านมากแล้วครับพี่ จี เอ็ม โปรดทำต่อไปนะอ่าอย่างน้อยสบายใจเปราะหนึ่งแล้วผมไม่เหมาทุกสล็อตแต่ถ้าวงข้างนอกไม่เหมาด้วยเนี่ยกราบเลยแต่อันนี้น่าจะหวังสูงไปนะครับแค่เหมาข้างในก็เป็นอะไรที่สุดยอดแล้วนี่ไงล่ะ <laughs> ข้างในไม่เหมาอีกแล้วทุกคนสวยจัดเราได้ป้ายประกาศ skin ปุ่มของเยน่าสุริยันจันทราไปแล้วนะครับต่อกันเลยอย่างรวดไวหินเลื่อนขั้นนาคอสมึงเอามาทำไมเนี่ยไม่ใช่นาคอสกูอีโวเลเวลแปดเหรอเจเคสุดพิเศษได้สองครั้งเล่นไปเลยครับผมขออนุญาตลุ้นนะครับไปเลยครับทุกคนปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไม่น่าเชื่อสูตรขู่ จี เอ็ม ได้ผลดีจริงว่ะทุกคนได้เอฟเฟกต์มาแล้วครับ skin นี้ผมไม่โดน ห้าพันสี่สิบสี่ คูปองแบบบักมูราดแน่นอนทุกคนไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อที่ จี เอ็ม เมตตาเราไม่ให้เหมาทุกอย่างไหนก็มาขนาดนี้แล้วไม่ต้องเหมาสักอันเลยปะอย่าไม่เอาหินอีโวบัตเตอร์ไฟ มันมา จี เอ็ม แอบเปิดไมค์ ไอ ดี ผมแอบฟังผมคาเต้นเยน่าครับต่อเลยทุกคนต่อเลยต่อเลยครับเรือครับแล้วจังหวะนี้ลงไหนลงลูกแก้วและหนึ่งในสองอันสุดท้ายเพื่อที่จะ save คูปองหลายร้อยคูปองกรุณาอย่าไปลงหินนาคอสเออเออลิส เอาเอาเอามึงเลยทำ เหมาอันแรกครับทุกคนอันแรกที่เราเหมานะครับรอบนี้โอเคแต่ถือเอาไปให้ได้อยู่มึงไม่ดิฟกลับไปวะข้างนอกเหมาครับแต่ข้างในไม่ได้เหมาทุกอันก็ถือว่าเป็นผลประกอบการที่ดีแล้วสำหรับผมที่เหมาแม่งทุกอย่างในชีวิตเหมากระดานเกือบทุก skin อันนี้คือโอเคมากแล้วครับไปครับอึ๊บสามร้อยเก้าสิบเก้าคูปองเพื่อเอาเพชรแดง โอ้โห มึงเลยทำป้ายทำแปะอะไรวันนี้เรียบร้อยอันสุดท้ายก็เหมาครับทุกคนได้ skin เยน่าเทพีสุริยันจันทรามาครองเรียบร้อยดีด้วยกันกินโคตรสวยครับทุกคนเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยหกสิบแปด คูปองเท่ากับผมโดนไป สี่พันหกร้อยยี่สิบสาม คูปองครับทุกคน มันก็เกือบเกือบ ห้าพัน อยู่ดี <laughs> แต่มันก็รู้สึกดีขึ้นที่เราไม่โดนทุกเม็ดทุกหน่วยทุกสตางค์จากการเหมากระดานเหมาตู้กาชานะครับทุกคนแค่นี้ก็ดีมากแล้วสำหรับกายหงิด Channel โอ้ ฟินิกไฟกับฟินิกน้ำแข็งเหรอ อันนี้มันไปทำแบบโทโดโรกิได้เลยนะครับทุกคนครึ่งไฟครึ่งน้ำแข็งอะแต่แค่คนละเพศโอเคไปลุยกัน เยน่าเทพีสุริยันจันทรามาแล้วครับโอ้โหอย่างงามครับเรามาดูท่าวางก่อนเลยครับอัญเชิญพระจันทร์มาแล้วก็วาร์ปใต้แสงจันทร์อย่างสวยอะครับทุกคนแล้วก็ฟินิกฟ้าพาเราเหินขึ้นจันทร์โชว์ดาวกระจายกูมากับกูเละโอ้โหโอ้โหปล่อยเป็นฟินิกแล้วก็มีดาบปักแล้วก็หมุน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 สวยจัดเต้นหน่อยแต่ขอพาสกิลอะไรไว้ก่อนแล้วกันนะนี่ฮัทได้ครับทุกคนรำกระบี่กระบองแล้วก็บีเล็กสองอันวางไว้บนปลายดาบเอ็กคิลิเบอร์ท่านหนึ่งก็ไปก็จะทำท่าหนึ่งไม่มีอะไรมากนะครับแต่ท่าสองนี่สวยเอาเรื่องเลยรีบคนดับตีมังกรครับหัวหน้า ไม่ให้หรอกของฉันนี่ล่ะมังกรตัวนี้เป็นของฉันนะจ๊ะเดือดขนาดต้นเกมแล้วเว้ยกูซัดเลยกูซัดเลยกูตีสดกูตีสดกูตีสดแล้วกูเดากระจายดักลาก่อนไอ้ด้านายได้จากตรงนี้ไปแล้วโอ้โหเสียดายทุกคน
ฟิกเกอร์โยก
โอซา skill flick แบบหล่อเท่แต่ไม่ได้ kill ครับ หิวตัวเล็กวะล่ะหิวตัวเล็กวะล่ะ
โทษนะสหาย ข้าต้องส่งเจ้ากลับไปปรภพ
อ่ะหิวตัวเล็กเหรอกันก็ลาโลกเลยแล้วกัน <laughs> First blood อย่างสวยงามสำหรับเยน่าจันทราของกายอันนี้เรายังไม่ทันสำเร็จวิชาปานตะวันเลยนะครับเนี่ยและปานตะวันแล้วไงปราณตะวันโอ้โหร่างสุริยันจันทราทุกคนโคตรสวยมาดู skill หนึ่งก่อนเลยครับโอ้โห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 ปล่อยพลังฟีนิกซ์จันทราเข้าไปมาดิซานิสอ่าซานิสคุณอยากลองว่างั้นแล้วกูรำสวนกูรำสวนกูรำสวนกูแทงกระบี่สวยมากแล้วกู solo queue ไอ้ซานิสคาป้อมแบบเลือดนิดเดียวอะครับ
ผมขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
แพนด้าเขาว่าน่ารัก และแพนด้าไม่มี flick เหมือนกันด้วยไงแพนด้าไม่มี flick เหมือนกันด้วยไงอู้แต่มันมี ulti ครับคือแบบซิกแซกทุกคนมาขอเก็บได้ไหม ปึ๊บ ระวังนะซานิดแก๊ง
Bright and clear. Moon.
เฮ้ยแพนด้านิดเดียวแพนด้านิดเดียวโอ้โห กูรับซานิดก็ได้มาดิมาดิไอ้ด้าผมตายว่ะ
ข้าคือนักรบมังกร
แต่กูเอามึงไปโอ้ยนิดเดียวทุกคนแพนด้ามันรู้จัก ulti ข้ามขื่อนี่นะครับเขาน่าจะชินกับ map ใหม่แล้วก็ท้าทายดีนะครับ map ใหม่อาจจะมีติดขื่อบ้างเป็นบางคราว ปาสุริยันยาฮูยาฮู รู้สึก skill แรงขึ้นนิดนึงว่ะทุกคนผมน่าจะไม่ได้คิดไปเองปะ จากตรงนี้หน่อยละกันฮะ มา ขอประเดิมพุ่มใหม่หน่อยไอ้ด้า มาเร็ว เอ๊ะเป็นรู้มันเต้นใส่ผมกดตีจัดได้เลยด้ามึงได้เลยแล้วกูก็นำแทงสุริยันจันทราแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้ยแค่
หงิดดิจิตอล
สวยจัดไอ้ด้าสวยจริงแทงเลยเซเนียลไปครับ มีคนตายครับไอ้ด้านี่ล่ะเต้นหนอเต้นหนอกูก็มีเหมือนกันนะดิเพื่อน <laughs> แล้วท่าเต้นใหม่ด้วยนะได้ทั้งแข่งได้ทั้งคิวคุ้มครับแพนด้าตายในอีกห้าวินาทีทุกคน เพราะผมกำลังล่อซื้อมันอยู่ มาแล้วครับทุกคนแล้วผมลำกระบี่โชว์เลยครับลำกระบี่โชว์ครับผมแล้วก็ตามด้วยโปรสุดยอดจันทราตายสวยจัดเวทต่อครับผมคือใหม่ผ่านไหมผ่านอยู่โอเคสวยสวย สวัสดีซานิคุงอิตาลีอิตาลีอิตาลีกำลังแทงปิดด้วยไฟจะทา เรียบร้อยซานิแตกแล้วป้อมบนเกิดอะไรขึ้นวะนะเฮ้ยไอ้ด้ามันต้องหิวผมไอ้ด้ามันต้องหิวผม แล้วผมสวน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 เซเนียลลงอีกโอเคพาสุริยันไปฉากไปดิโป้งลาโลกไปจ้าไอ้ด้าเอ๋ยไอ้ด้า แตกไปสี่แล้วเฮ้ยเมื่อกี้ลืมดูเอฟเฟกต์ warp ของตอนเป็นปานสุริยันทุกคน แล้วใครอีกมาลาก่อนเรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่งเทวนัทคิดว่าอุ้ยติดคือใหม่ก็ยังติดคือใหม่ <laughs> ต้องใช้เวลาหนึ่งจะชินทุกคนสอยซอยซอยป้อมเฮ้ย อุ้ยมันมาสองมาสอง ผมสามารถล้วงเทลถึงโดยที่ผ่านมีนาไปได้ป่าวทุกคนผมต้องลองแล้วแหละครับฟู ต้องลองแล้วครับฟู
ใจเองตัวเอง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยครับผมแล้วก็ปาสุริยันปิดฉากไปแล้วก็ลำระหว่างนี้มีหน้าคอเราไม่ได้เก็บเทลนะไปได้อย่างสวยนะแต่มันมาถึงสามตัวเดี๋ยวเซเนี่ยเราลงทั้งผมสู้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 แล้วผมก็ปานจันทาปิดงานไปปิดงานไปแข่งหงอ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 ฝากเก็บไปนั่นด้วยขอเอาน้องมีนาก่อนน้องมีนาเขาว่าน่ารักปานสุริยันแทงปุ้มแล้วก็รำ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 กระบี่กระบองสวยจัดเลยว่ะทุกคนดูทวับปานสุริยันทุกคนทวับ เสกพระอาทิตย์ออกมา แล้วก็เรียกฟีนิกซ์นกอมตะ ว้ากลับบ้านไป สวยจัดนะครับไม่ว่าจะร่างจันทราหรือว่าร่างสุริยันก็คือสวยหมด เฮ้ยเพื่อนเรากำลังโดนแล้วช็อตนี้เข้าไปเลยโอ้โหสวยครับผมปานเพลิงแตกไปหนึ่งไอ้ด้าและกูโดนคอก่อนที่กูจะได้ลำ ไม่เป็นไรสวนไม่ต่อสวนไม่ต่อถ้าช็อตนี้เราเลือกที่จะเข้าไปล้วงเทวนัทแต่กูโดนซีซีหนักมากกูโดนซีซีหนักมากเรายังคงล้วงได้อยู่ ช่วยกูด้วย กูชาร์จสวนแล้วกูลำต่อกูชาร์จกูชาร์จกูชาร์จโอ้โหมีหน้าฟันหน้าแหกเลย บวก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 คิกซี่เขาว่าน่ารักคึกคักเวลาเราเล่นไปก่อนเลยครับผมไม่ทันปาดักชีก็ร่วมไปแล้วสำหรับคิกซี่แล้วก็เห็นเข้าไปใส่ต่อล้ำล้ำล้ำกระบี่กระบอกไอ้ด้าที่ว่าน่ารักก็คือคักเวลาเราเล่นกูล้ำต่อไอ้นี่มีความแค้นส่วนตัวเมื่อกี้มึงปัดหน้ากูเหรอปันจันทราแล้วก็เข้าไปรำแบบโกโก้ triple kill ไปหรือว่าของอยู่หรือเปล่า mega kill mega kill mega kill เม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  mega kill mega kill mega มาทุกคน mega มา
Blazing sun.
คู่ quad kill ว่ะ
For the journey home.
สวัสดีครับฟู แพนด้าเขาว่าน่ารักคึกคักเวลาเราเล่นหรือเปล่าไอ้ด้าเรียบร้อยแตกไปด้าแล้วผมช้าต่อยังคงช้าอย่างต่อเนื่องอีกนัดหนึ่งแดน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 หมุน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 โอ้โหเจ็บมาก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 ไอ้นี่มันถือว่าที่คิงกันเรามาอิสระงีใส่เจ้าน้องซานิดคนดีมีพี่เป็นแฟนแล้วการฮับกูไปไหนจ้าขอแจ็คหน่อยโอเค พุ่มเดิม <laughs> พุ่มเดิมไม่น่าลงว่ะมีหน้า
ไปคุยกับลากมะม่วง
สวัสดีครับปูแล้วใครเข้าใครเข้าแดนแดนแดนอุ้ยหมุนผิดทางกูตายเดี๋ยวขอแลกก่อนตัวหนึ่งมาดิเบาสองด้วยไงโลกสวยอยู่ครับ
See the battlefield's merits
โอ้โหเขา
in the blink of an eye.
มี stack บนหัวเป็นพระจันทร์ด้วยนะสวยๆเอ้ยมันคอเลยว่ะทุกคนต้องอย่างนี้ก็สวยดิคออะไรอย่างนี้ก็สวยดิคออย่างนี้ก็เลยก็สวยดิผมลำยาวครับแล้วผมชาร์จผมชาร์จผมเลยมีที่คิกซี่จังเขาว่าน่ารักแล้วก็ลำที่คิกซี่ต่อดาวกระจายฟูม้าตาย โอ้ป้ายคิวมันอลังการไปมุ้ยอ่ะ ปาดเพิงโบ๊ะบ้าแบะ ขอตัวนี้ได้ไหมได้ เฮ้ย เฮ้ย สนิทสนิทเรามาวิ่งเล่นกันใน map ใหม่กันดีกว่าสนิท อย่าทำโจ๊กเกอร์ผมครับสนิทลำลำลำประกายเพลิงแห่งคนฮักกูเละเอากูลำเข้าคือกูลำเข้าคือครับเมื่อกี้เอ้ย เกิดอะไรขึ้น เน็ตหลุดเหรอ เราจะไม่สังหารคนเน็ตหลุดครับทุกคนนายจะมาตอนไหนเรากำลังเชียร์นะ
イクトス・カルバリア
เฮ้ยมันตีผมแล้วอ่ากลับมาแล้วครับผมเป็นงานเรารอเขากลับมาทุกคนจิตใจเราแบบดีเกินอ่ะ และไอ้ด้าเพื่อนรักเราทุกคนเพื่อนรักเราครับผมลำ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 ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ไอ้ด้ามาเล่นวิ่งได้จับกันเว้ย ไอ้ด้าเฮ้ยด้ามันเหลี่ยมจัดเลยโอ้โหมึงยำกระหม่อมมาตรงนี้ก็เสร็จพี่สิจ้า บาดเพลิงสุริยันสาดแสงกระหน่ำแทงประกายแสงคนหางกูเล็กตอนนี้ใครอีกแต่ใครอีกเล่นต่อแต่คิซีหนามากแต่ไม่สนไม่สนเข้าไปล้วงเข้าไปล้วงเข้าไปล้วงปาดเพลิงครับผมแล้วก็ซื้อกองเกิดสู่กระมาเข้าไปที่หน้ายีน่าแล้วก็บีกระบองแทงเข้าที่หน้ายีน่าประกายเพลิงแห่งคนหางกูเล็กลำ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 กูก็ลำกับมึงได้ทั้งวันนี่แหละแต่ตอนนี้ผมเห็นสิ่งเรียกว่าเทวนาไปก่อนเลยครับเทวนา สนิทเรามาสนิทกันหน่อยดีกว่า dominating ลาด้าไล่กินนาคอสของเรา แต่ผมบอกเลยว่าผมเป็นเพื่อนรักของไอด้าตัวนี้ ด้าไว้สุดโอเคกูพลาดแล้วไอ้ด้า ฝากหวังว่าเพื่อนๆนาคอสจะเข้ามาช่วยผม ความตีกูด้วย ยิงผมรอดอยู่ ผมรับสวน รอดมาได้ว้าวกับแบบปานสุริยัน แล้วขออัญเชิญเมฆสีทองไปที่ไหนนกฟินิกซ์ต่างหากนะครับ ต่อจากตรงนี้เป็นต้นไปอยู่ดีภาพในเกมมันก็เบลอไม่ชัดโดยที่ไม่ทราบสาเหตุเพราะฉะนั้นเราจะตัดต่อแบบกระชับไปจนบ้านแตกขออภัยด้วยครับปานสุริยันจันทราและปานด้วยปานตะวันล้ำเพลิงของพลีตันเขาที่นาโบไปโอ้โหเป็นการแบบที่มาละน้องมากเชียวนะช็อตนี้โอเคคริสติน่าลาก่อนครับผมเข้าไปลำนะครับแตกโอ้แรงมากแล้วก็พ่นเข้าที่หน้า <laughs> หายเลยสนิทอย่าโดนย่ำกำแหม่มแล้วก็กระบี่กระบองแทงเข้าไปอย่าบอกนะว่า mega kill ช็อตสุดท้ายของกายหงิด mega kill ช็อตสุดท้ายของกายหงิด mega ไหม mega โบแดน mega mega ป่ะไม่ mega อีกแล้วว่ะทุกคนท้อว่ะ Very good skin สวยมากทุกคน สี่พัน กว่าปอง กับ skin สองร่างนี้เป็น skin แรกนะครับที่มีสองร่างทั้งร่างจันทราแล้วก็ร่างสุริยันสวยเวอร์นะผู้ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไม่ได้ไม่ไกลจำได้นะครับผมแล้วเจอคลิปหน้าตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบพระคุณที่รับชมตรงนี้ครับบ๊ายบาย